สามสิบเอ็ด
กันหมดแล้วเหรอ
สี่ห้าแล้ว
ใครเนี่ยเหรอ
เรื่องไม่ถูก
จริง นั่นมาแล้ว
ว่าไงยิ่งยง
เป็นเนี่ยเป็นเนี่ย
อีกแล้วมันทำยังไง
ฝันยืนยันกับไอ้ได้ดู
เอาเบอร์ให้คนนี้นี่
ดูตาเยิ้มเลยตาเยิ้มเลย
เป็นเปล่าเป็นเปล่าเอาเบอร์ให้ให้เขาหน่อยเขาถามว่าเป็นเปล่าเป็นหรือเปล่า
เป็นไหมถามจริงเป็นไหม
เบอร์โทรไม่ต้องเบอร์ห้องมีไหม
รองรองเท้าหน้าห้องรองเท้าหน้าห้อง
รองเท้าหน้าห้องเบอร์อะไร อ่าอ่า
เบอร์ใครกันเรา
เป็นแฟนคนจน
เป็นแฟนคน
คนจนต้องทน
เอาเสียงข้าพยอมเข้าไปไม่มีเงินทอง มารองรับความลำบาก
บัวลอยบัวลอย
ยอมบัวลอย เอาเอาเพลงอะไรอีกเอา
พี่
เปล่าเปล่าเขาให้เราต่อไปเลยครับ ใครจะซิงเอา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 แบบไหน
เพลงอะไรอ่ะ
แต่เพลงที่ฉันชอบ
หมีแพนด้า
มีแพนด้าเข้าว่าน่ะมีแพนด้าเข้าว่า
อ่ะสมศรีสมศรี
สมศรีสมศรี
สมศรีไม่รู้สมศรี
ข่าวข่าวเงียบหายไปสองสามปี
โอ้ ข่าวข่าวเงียบ ไปสองสามปี
กลัว
นึกจะไปได้ดี
เป็นไหมเนี่ยเป็นหรือเปล่า
โอ้สีน้องมา
มาขายตัวมาขายตัว
นี่ไงเพราะไอ้คนนี้แหละ
เอาไงต่อไงต่อเอาอะไรอีก
นึกเพลงอะไรนี้คุณนึกไม่ออก
มดแดงมดแดง ไข่มดแดง
ไข่มดแดง ไข่มดแดงเอามาแกงใส่หน่อไม้ กินแล้วมีคารมอารมณ์อารมณ์ดีใช่เหรอกินแล้วมันก็แซ่บทีแนวไข่แดงมดดีมันก็แซ่บอร่อยจัง หลายตั้งกินเบียร์แล้วลืมสาวหน่อยคิดฮอดใจจ้อยเป็นสาวน้อยมันมี ที่เขามีสื่อสักลมเสียง ไปมาบางเวียงอยากมีสาวสักคน
โอ้โหหลายเว้ย
เพลงไหนต่อ
อาจารย์ซีไม่ต้องถอน
อ๋อ พอแล้ว ถอนนะ
พอพอมาหลายทีแล้วคือเอาอะไรเพิ่ม